สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกกะปิกันนะครับเพื่อน
Okay.
ๆนำมาห่อใบตองแล้วนำไปย่างไฟครับ ประโยชน์ของกะปิก็มีมากมายเลยนะครับเพื่อนๆบำรุงกระดูก บำรุงเลือด ช่วยไม่ให้ฟันผุมีโอเมก้าสามมีจุลินทรีย์ เพิ่มภูมิต้านทานบำรุงสายตา และวิตามินอีกมากมายครับเพื่อนๆ ช่วยบำรุงสมอง อ้าวแล้วนำกะปิเรามาย่างเลยครับเพื่อนๆครับ ย่างไฟให้เหลืองๆครับ ห่อใบตองหนาๆสักหน่อยนะครับเพื่อนๆสองสักสามชั้นนะครับ ถ้าชั้นเดียวเดี๋ยวมันจะไหม้กะปิ ก่อนครับ หอมเลยครับเพื่อนๆย่างไฟแล้วก็จะหอม อ๋อจะหอมประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆจะแห้งประมาณนี้แหละครับหอมมากครับ อ่าเรามาตำพริกเลยครับนำพริกแดงจินดาลงไปโขลก สักเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราก็จะนำหอมกระเทียมลงตามไปเลยครับ ทำง่ายๆสูตรบ้านๆเรานี่แหละครับเพื่อนๆไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะเอาตามง่ายๆบ้านๆเราครับ อ่าใส่หัวหอมหัวกระเทียมลงไปแล้วเราก็โขลกไปเลยครับ วันนี้เราจะไม่เอาแหลกมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโขลกให้เข้ากันแล้วครับ พริกหอมกระเทียมครับ เสร็จแล้วเราจะนำกะปิย่างลงไปโขลกเข้าด้วยกันเลยครับ ตำกะปิได้พอประมาณเราก็จะมาปรุงรสเลยครับเพื่อนๆครับ ใส่น้ำตาลแดงสักเล็กน้อยครับ ปรุงรสด้วยผงชูรสครับเพื่อนๆ ใส่พอเพิ่มรสชาตินะครับ ตามไปด้วยน้ำมะขามเปียกครับ หรือท่านไหนต้องการเปรี้ยวจัดจ้านก็มะนาวครับเพื่อนๆครับ แล้วก็โขลกให้เข้ากันเลยครับ ก็เป็นการเสร็จพิธีครับน้ำพริกกะปิของเราครับเพื่อนๆ สูตรง่ายๆบ้านๆเราเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็นำถ้วยมา ท่านจะทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บครับเพื่อนๆ แล้วเราจะมาลวกผักบรอกโคลีกันนะครับเพื่อนๆ ตั้งน้ำให้เดือดพอประมาณครับ ไม่ต้องเดือดเยอะครับ อ่า แล้วเราจะมาลวก ลวกแบบผักลวกนะครับ เพื่อนๆไม่ใช่ผักต้มนะครับ ผักลวก จะไปกินกับน้ำพริกกะปิกันนะครับ อ่า สุกพอ กรอบๆเราก็จะมาตักใส่จานนะครับเพื่อนๆ พอกรอบๆหวานๆครับ อ่า เราจะมาตักใส่จาน แล้วเราจะมาเจียวไข่เพิ่มอีกนะครับเพื่อนๆ มีผัก บรอกโคลีแล้วก็มีไข่เจียวแล้วก็มีแตงกวา น้ำพริกกะปิอ้าวเท่านี้ก็แล้วเวลาแล้วครับเพื่อนๆครับ กินตามอัตภาพของเรานะครับเพื่อนๆ มีเท่าไหนก็กินตามที่เราพอที่จะกินได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม